สวัสดีครับมาพบผมครับวิรศักดิ์ขอกลางกับรายการคู่หูดูแลรถครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูข้อดีแล้วก็หลักการทำงานของไส้กรองตัวใหม่เป็นแบบแห้งนะครับซึ่งจะมีไส้กรองอยู่2ชั้นเหมือนเดิมนะครับหลักการทำงานในขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทนะครับ อากาศก็จะถูกดูดจากด้านล่างนี้นะครับผ่านไส้กรองลูกนอกนะครับ แล้วก็ผ่านไส้กรองตัวใน แล้วก็อากาศสะอาดนะครับก็จะไหลเข้าไปในเครื่องยนต์อันนี้ก็เหมือนกับรถอื่นที่ปกตินะครับแต่จะมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือท่อนี้ครับอาจจะไม่เคยเห็นนะครับในกรณีที่ว่า อากาศถูกดูดเข้าไปมีเศษดอกหญ้าเศษแมลงนะครับเป็นเศษฝุ่นหนักนะครับมันจะถูกดูดผ่านท่อนี้ครับโดยใช้พัดลมหน้าเครื่องนะครับดูดเอาเศษฝุ่นนี้ไหลผ่านลงไปครับ ไปด้านหลังของหม้อน้ำนะครับด้านหน้าของพัดลมนะครับก็ดูดไปด้าน ไปหาเครื่องยนต์ลงไปนะครับด้านหลังของแทรกเตอร์นะครับซึ่งจะทำให้การอุดตันของไส้กรองเนี้ยจะช้าลง เพราะว่ามีตัวดูดอากาศหรือว่าดูดเศษฝุ่นนะครับออกไปเป็นบางส่วน นะครับในกรณีถ้าไส้กรองอุดตันนะครับไม่ได้เป่าไม่ได้บำรุงรักษานะครับจะมีเซ็นเซอร์ครับอีกตัวหนึ่งครับนี่ก็เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งครับเป็นเซ็นเซอร์ไฟฟ้าตรวจจับในขณะที่ไส้กรองอุดตัน ไฟจะโชว์ขึ้นที่แผงหน้าปัด นะครับ ก็จะทำให้ผู้ขับขี่นั้นนะครับจะได้เห็นได้สะดวกสบายขึ้นอันนี้ก็จะเป็น หลักการทำงานแล้วก็ข้อดีของไส้กรองตัวใหม่ครับ ก็จบลงแล้วครับ ข้อดีแล้วก็หลักการทำงานของไส้กรองแบบใหม่หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้งานทุกท่านนะครับ มีคำถามข้อสงสัยในจุดไหนก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ล่างนี้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับผมวิรศักดิ์ขอกลางก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ